รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหัศจรรย์ความงดงาม ธรรมชาติให้เราไว้ พืชพันธุ์สมุนไพร เก็บเอามาใช้ มีคุณค่ามากมาย สุขภาพแข็งแรง ธรรมชาติสร้างมา เก็บรักษาเอาไว้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะกับดิฉันแพรวปาริดาหงกระจ่างค่ะในรายการสมุนไพรน่ารู้เรามาร่วมกันเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพืชสมุนไพรภูมิปัญญาของคนไทยที่ทั่วโลกนั้นต่างสนอกสนใจเราคนไทยเองไม่รู้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะจะมาว่ากันด้วยเรื่องกล้วยๆค่ะหมายถึงเรื่องกล้วยจริงๆนะคะไม่ใช่เรื่องกล้วยๆที่แปลว่าเรื่องง่ายๆตามสำนวนไทยค่ะแต่วันนี้จะมาพบกับเรื่องกล้วยๆกันค่ะ
กล้วยเป็นไม้ล้มลุกสูงประมาณ 3.5 เมตร มีหลายชนิด บางชนิดก็ออกหน่อ บางชนิดไม่ออกหน่อ ลำต้นสั้นอยู่ใต้ดิน ก้านใบตอนล่างเป็นกาบยาว เรียงซ้อนกัน หุ้มห่อเป็นลำต้นเทียม ใบเป็นใบเดี่ยวขนาดใหญ่ ออกเรียงสลับ ปลายใบมน ขอบใบเรียบ เส้นใบขนานกันในแนวขวาง ดอกออกเป็นช่อที่ปลายยอดห้อยลงเรียกว่าหัวปลี มีใบประดับสีแดงเข้มขนาดใหญ่หุ้ม เมื่อบานปลายจะม้วนงอขึ้น ผลเป็นรูปรี ผิวเรียบ ปลายเป็นจุก รวมกันเป็นหวีหวี มีหลายหวีรวมเป็นเครือ พอสุก เปลือกผลเป็นสีเหลือง เนื้อในมีสีขาว รสหวาน หวีหนึ่งมี 10-16 ผล
คุณผู้ชมคะกล้วยในเมืองไทยนั้นนะคะมีมากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะแถมยังสามารถนำไปแปรรูปได้อีกหลากหลายรูปแบบด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงกล้วยในมุมของสมุนไพรบ้างจะมีประโยชน์อย่างไรวันนี้ค่ะเราไปฟังเฉลยนะคะจากบุคคลดีเด่นของชาติสาขาเผยแพร่เกียรติภูมิไทยด้านการแพทย์แผนไทยกันค่ะกับเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรนะคะผู้ที่สืบสานตำนานการแพทย์แผนไทยแห่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้นะคะเรามาว่ากันด้วยเรื่องกล้วยๆกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ซึ่งอาจารย์เองเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะคะเป็นอย่างมากเลยในช่วงน้ำท่วมที่บอกว่ากล้วยช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ที่พูดถึงเนี่ยเป็นกล้วยอะไรคะอาจารย์คะ
ค่ะ จริงๆแล้วกล้วยแทบทุกอย่างค่ะ เนื่องจากว่ากล้วยเนี่ยมีพวกทริปโตแฟนนะคะซึ่งมันจะถูกนำไปสร้างพวกเซโรโทนินนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เซโรโทนินเนี่ยก็จะช่วยลดอาการซึมเศร้า นอกจากนั้นยังมีพวก
ค่ะ
วิตามิน B นะคะวิตามิน B นี่ก็
อา
เรียกว่าถ้าขาดแล้วเนี่ยระบบประสาทก็จะแปรปรวนได้นะคะเพราะฉะนั้นกล้วยเนี่ยก็ร่ำรวยวิตามินนะคะมีโปรตีนนะคะมีก็แล้วก็ยังมีสารอาหารเกือบครบถ้วน
ค่ะ อืม
สมัยก่อนเนี่ย
อืม
พี่กินนมแม่แล้วก็กล้วยปิ้ง ไม่เคยมีอาหารเสริมอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ อา
คือก็โตมาได้ในเด็กบ้านนอกเนี่ยโตมาได้เพราะกล้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกล้วยนี่ถือว่าเป็นทั้งยาและอาหาร เป็นอาหารสุขภาพที่ราคาถูกที่สุดนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ในเรื่องของการใช้เป็นยาเนี่ย ในอาเซียนใน
ค่ะ
งานสาธารณสุขพื้นฐานอาเซียนเนี่ยกล้วยเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรในการรักษาโรคกระเพาะ
อืม
นะคะ โรคกระเพาะเนี่ย เรียกว่าจะเป็นหาย
ค่ะ
สาเหตุส่วนหนึ่งก็คือความเครียด ถึงแม้จะรักษาหายแล้วเนี่ยความเครียดเนี่ยก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงกระเพาะนี่น้อยลง
อืม
นะคะ
อืม
เซลล์ในการที่จะไปสร้าง เยื่อเมือกที่ปกป้องกระเพาะ
ค่ะ
ผนังกระเพาะนี่ก็บางลงนะคะ
ค่ะ
การที่เรากินยาแก้อักเสบบางชนิดหรือความเครียดเนี่ยก็ทำให้เราไม่หายจากการเป็นโรคกระเพาะสักทีหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าตัวกล้วยเนี่ยได้ประโยชน์2อย่าง
ค่ะ
คือมีสารที่ช่วยคลายเครียดกับสารที่จะไปช่วยทำให้ผนังกระเพาะเนี่ยหนาขึ้น
เหมือนช่วยเคลือบกระเพาะไปด้วยเหรอคะ
คือมีการสร้างผนังกระเพาะเนี่ยให้หนาขึ้น ก็ทำให้ลดปัญหาของ
อืม
กระเพาะอักเสบหรือการเป็นโรคกระเพาะนี่ได้นะคะแต่การเป็นโรคกระเพาะก็มีอยู่หลายอย่างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีบางชนิดที่มีการติดเชื้อ H. pylori นั่นต้องแก้ที่สาเหตุด้วยนะคะแต่ตัวของกล้วยเนี่ย
อ๋อค่ะ
รักษาโรคกระเพาะ ได้ดีทีเดียวนะคะ
อือฮึ
ในประเทศไทยเนี่ยกับพม่าเนี่ยใช้ กล้วยดิบ ที่แก่จัดใกล้สุกนะคะฝานตากในอุณหภูมิที่ไม่สูงมากประมาณสัก50
ค่ะ
องศานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาบดเป็นผง แล้วผงเนี่ยประมาณสัก1ช้อนชา
อืม
รับประทานวันละ 2-3 ครั้งนะคะ มีทั้งเอาไป ละลายน้ำก็กินทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งน้ำกินกับนม
ค่ะ
หาวิธีกินให้ได้ค่ะเอาไปปั้นเป็นลูกกลอนกินก็ได้แต่ประมาณ1 ช้อนชา
อ๋อ ว้าว
ต่อครั้งนะคะวันละประมาณสัก
ค่ะ อืม
2-3 ครั้ง จะชงน้ำกินจะทำเป็นลูกกลอนกินจะละลายน้ำผึ้งกินก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ในความเป็นจริงเนาะ พี่ก็เคยเห็นชาวบ้านเนี่ย กินกล้วยน้ำว้าสุกนี่แหละ
ค่ะ
นะคะหลังอาหาร ครั้งละผล2ผลนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าถ้ากินเยอะไปจะดีนะกินเยอะจะย่อยไม่ทันท้องอืดได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือกินในปริมาณที่เหมาะสมเช่นสัก2ผล3เวลาแล้วกล้วยที่ใช้ในการรักษาโรคกระเพาะเนี่ย
ค่ะ
ประสบการณ์ของบ้านเราเนี่ยก็คือใช้กล้วยหักมุกกับกล้วยน้ำว้า
อืม ค่ะ
นะคะ อย่างที่บอกนะคะกล้วยเนี่ยมีตัวที่ช่วยในเรื่องของบำรุงสมองบำรุงร่างกาย แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีการพูดถึงการนำกล้วยมาใช้ลดน้ำหนักนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
มีสูตรกล้วยหอม2ผลอาจจะเป็น 2-4 ผล
อืม
แล้วก็รับประทานตอนเช้าเคี้ยวให้ละเอียด
ค่ะ
แล้วก็ดื่มพร้อมดื่มน้ำเปล่านะคะ
อือฮึ
อันนี้ก็คิดว่า อาจจะเป็นจริงเนื่องจากว่าแคลอรี่เนี่ยเขาก็จะน้อยกว่าอาหารเช้า
อืม
American breakfast เนี่ยกินกล้วยเนี่ยแคลอรี่น้อยกว่า American breakfast แน่นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มีสารอาหารครบ แล้วก็คลายเครียด
อื
แค่2อย่างนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยอิ่มนาน
ม
แล้วก็ความเครียดเนี่ยการที่เราต้องการใช้สมองต้องการใช้พลังงาน
ค่ะ
ความเครียดก็ไปกระตุ้นให้หากลูโคสทำให้เราหิว
อา
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยบางคนก็สงสัยว่าทำไมน้ำหนักเราอ้วนเอาอ้วนเอาคอยสังเกตดูคือตอนที่เครียด
ค่ะ เราก็จะกินเยอะขึ้น
เราจะกินเพราะว่าสมองต้องการพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีผลไม้ที่ช่วยคลายเครียดได้เนี่ยก็ช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะที่เราเห็นใน Social Media ว่ากล้วยเนี่ยทานแล้วจะช่วยลดน้ำหนักได้ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้แต่ว่าต้องทานให้ถูกต้องด้วยก็คือทานช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วควรจะเป็นกล้วยอะไรคะอาจารย์
ในตำราเขาบอกเป็นกล้วยหอมนะกล้วยหอม
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วพี่ว่ากล้วยอะไรก็ได้ที่เราหาได้นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับการที่เรานำเอากล้วยนะคะไปใช้ในรูปแบบต่างๆเนี่ยต้องมีข้อควรระวังด้วยไหมคะนอกเสียจากว่าทานเยอะไปแล้วจะเปลืองตังค์อะค่ะอาจารย์คะ
คือกล้วยเนี่ยมีแป้งเยอะ
<laughs> ค่ะ
ก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ยสำคัญนะคะ
อืม
อันที่สองคืออย่าทานทีเดียวเยอะๆ
อื
จะทำให้ท้องอืดได้
ม ค่ะ
เนื่องจากว่า เอนไซม์ในการย่อยแป้งเนี่ยที่กระเพาะอาหาร และลำไส้ของเรามีค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นก็ทานน้อยๆบ่อยๆเนี่ยได้
อื ม
แล้วก็ทานในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเป็นผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะทานในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนั่นเองซึ่งกล้วยเองนั้นนะคะไม่ใช่เฉพาะผลอย่างเดียวเท่านั้นค่ะทุกส่วนของกล้วยล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้นเลยเรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่ครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะสนใจในเรื่องราวของกล้วยค่ะอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยที่ตำราที่อาจารย์ได้เขียนเอาไว้รวมไปถึงนะคะตามบทสัมภาษณ์ต่างๆของอาจารย์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ต้อมค่ะหรือว่าเภสัชกรหญิงนะคะดร.สุภาพรปิติพรเป็นอย่างสูงเลยด้วยค่ะที่มาร่วมพูดคุยในเรื่องกล้วยๆกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ สมุนไพรของเรานะคะเดี๋ยวนี้ค่ะเรียกได้ว่าใกล้ตัวเรามากจนเกินไปจนทำให้มีข้อมูลนะคะจากหลากหลายแหล่งเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาค่ะที่แน่ๆเลยคือเราต้องศึกษาให้ดีรู้ให้แน่ก่อนว่าข้อมูลเหล่านั้นถูกต้องด้วยความปรารถนาดีจากรายการสมุนไพรน่ารู้นั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆอย่างโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรด้วยค่ะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันแพรวปริดาหงกระจ่างและอาจารย์ต้อมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ